ขอมอบบทเพลงนี้ให้กับช่วงเวลาและผู้คนมากมาย ที่มีความหมายกับชีวิตของเราเสมอมา และตลอดไปนะครับ
เคยได้พบกับใครคนหนึ่ง นานมาแล้วก็ยังคิดถึง เราเคยมีความฝัน ความสุขร่วมกัน ครั้งหนึ่ง แต่เส้นทางชีวิตที่มีขีดไว้ให้แยกจากอยากรู้ถ้าเธอยังไม่ไป Nobody knows.
มันจะเป็นเช่นไร ถ้าเธออยู่ใกล้ๆ มีคืนวันมีเวลา เดินร่วมทางกันนานกว่านั้น
Nobody knows.
หลับตาแล้วฝันตาม ถึงวันที่สวยงามเธอเวลาที่ลืมตา ยังคงมีเธอกับฉัน อยู่ข้างกันคงดี ขอบคุณทุกนาที ที่เธอมีให้ฉัน สวยงามดังฝันถึงแม้ฉันนั้นรู้ตัวเมื่อสาย
ขอโทษที่สุดท้าย กลายเป็นคนทำให้เสียไป ได้แค่หวังลึกๆในใจให้เธอโชคดี เคยได้พบกับใครคนหนึ่ง นานมาแล้วก็ยังคิดถึง เราเคยมีความฝัน ความสุขร่วมกัน ครั้งหนึ่ง แต่เส้นทางชีวิตที่มีขีดไว้ให้แยกจากอยากรู้ถ้าเธอยังไม่ไป Nobody knows.
มันจะเป็นเช่นไร ถ้าเธออยู่ใกล้ๆ มีคืนวันมีเวลา เดินร่วมทางกันนานกว่านั้น
Nobody knows.
หลับตาแล้วฝันตาม ถึงวันที่สวยงามเธอเวลาที่ลืมตา ยังคงมีเธอกับฉัน อยู่ข้างกันตรงนี้
จะได้พบอะไร
Nobody knows.
ไปไกลได้แค่ไหน Yeah. Nobody knows.
มันจะเป็นเช่นไร ถ้าเธออยู ใกล้ๆมีคืนวันมีเวลาเดินร่วมทางกันนานกว่านั้น Nobody knows หลับตาแล้วฝันตามถึงวันที่สวยงามถึงเวลาที่ลืมตายังคงมีเธอกับฉันอยู่ข้างกันคงดี
เรื่องราวตั้งมากมายที่ต้องเจอในชีวิตทำให้คนอย่างฉันนั้นไม่ทันจะได้คิดว่าแท้จริงมันคืออะไร ที่สำคัญสำหรับจิตใจ มีผู้คนมากมายที่ต้องเจอในชีวิตใส่ใจให้กับเขาแต่ก็ลืมไปอีกนิดว่าฉันหันหลังให้กับใครที่ใกล้ชิดและเขานั้นสำคัญขนาดไหน
มีเงินทองมากมายซื้อความรักความสุขไม่ได้แต่ว่าฉันนั้นก็ไม่รู้สึกตัวว่ามันดีแค่ไหนที่มีเธอ
ลืมไปว่าทุกวันอาจไม่ได้เจอเธอเหมือนเดิมลืมไปว่าฉันควรจะกอดเธอไว้ลืมไปว่าชีวิตเปราะบางขนาดไหน
ลืมไปว่าทุกวันอาจไม่ได้เจอเธอเหมือนเดิมลืมไปว่าชีวิตนั้นดีแค่ไหนที่ได้พบความรักดีๆของเธอ
เท่าไร ต้องร้าวรานอยากบอกให้เธอได้ลองทบทวนทุกอย่างยังมีหนทาง มองไปที่เส้นขอบฟ้างดงามแม้ห่างยังมีคนเคียงข้าง ตรงนี้ยังมีใคร เธอต่อจากนี้ต้องมี น้ำตา อย่าเอ่ยคำลาด้วยความเสียใจ ให้จำแต่เรื่องดีๆหากต้องเสียเธอไป เธอต่อจากนี้ต้องเสียน้ำตา อย่าลืมว่าเคยมีความสุขมากเท่าไร ให้จำแต่เรื่องดีๆห ต้องเสียเธอไป ไม่ว่าวันใดเราก็คง ต้องลา ลาลา ลาลา บอกลาด้วยความเข้าใจดีลา ลาลา ลาลา ลาจากตรงนี้ที่เคยสวยงาม แม้ทรมานแค่ไหน ขอแค่ไม่ลืมเธอไปเท่านั้นพอ
แสดงความยินดี กับลูกๆนักเรียนทุกคนที่จบการศึกษาในปีนี้นะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า นักเรียนจะนำความรู้ที่ได้รับจากโรงเรียนตลอดระยะเวลา ที่ศึกษาต่อณที่นี่ไปใช้ในการศึกษาต่อหรือทำงาน หรือประกอบอาชีพ แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีขอให้มีความสุขโชคดีครับสู้ๆครับ
ก็ขอให้นักเรียนนะคะก้าวสู่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะลูกนะ ขอให้ เลือกเดินทางในสิ่งที่นักเรียนเลือกนะคะ ขอให้มีความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นค่ะ
ความสำเร็จในการทำงานใครที่เรียนก็ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียน มีชีวิตมีความสุขที่ดีตลอดไป
เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานในอนาคตสืบไป ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจประสบความสำเร็จต่อๆไป
ก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิต เรียนให้จบ มีงานมีการทำที่ดี แค่นี้ครูก็ชื่นใจแล้วค่ะ
ครูอยากจะให้นักเรียนวางแผนให้ดีนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตในวัยเรียนเนี่ยด้วยความรอบคอบนะคะ อย่าประมาทนะคะ แล้วก็อย่าผัดวันประกันพรุ่งนะคะ
อย่าท้อนะคะ ถ้าเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็ขอให้นักเรียน อย่าท้อและพยายามให้เต็มที่ที่สุดค่ะ โชคดีนะคะทุกคน
ขอให้นักเรียนทุกคน ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ สมหวังกับทุกๆสิ่งที่เราได้ตั้งใจไว้ค่ะ
ก็ขอให้เราเนี่ย ตั้งใจศึกษาเรียนต่อนะครับ แล้วก็เป็นพลเมืองดีของสังคม
ดำเนินตามความฝันของตัวเองนะครับ ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆนะครับ อย่าได้อะไรต้องพยายามครับ
ขอให้เริ่มต้นใหม่ ด้วยสิ่งที่ดีๆนะคะ จดจำสิ่งดีๆจากโรงเรียนนี้ไป แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ต่อไป
ยินดีกับนักเรียนที่เรียนจบนะคะ ทั้งม.3 แล้วก็ม.6 นะคะ ว่างๆก็เข้ามาหากันได้นะคะ
การบ้านชิ้นสุดท้ายของครูนี้นะคะ ก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วก็ที่สำคัญ ขอให้รักษาปพ.1ที่โรงเรียนแจกให้ หวังว่า จะไม่มีใครทำหายนะคะ จากใจนายทะเบียน
มอบการบ้านชิ้นนี้ค่ะคือการนำวิชาความรู้ไปใช้ทั้งการประกอบอาชีพ แล้วก็ทั้งศึกษาต่อนะคะ
ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุข ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองหวังไว้นะคะ ก้าวเดินอย่างมีสติ และสมหวังทุกคนค่ะ
การบ้านชิ้นสุดท้ายนะคะสำหรับครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ ประสบความสำเร็จทุกคนค่ะ
สำหรับครูนะคะ การบ้านชิ้นสุดท้ายขอให้นักเรียนมีสติ และเลือกเดินทางที่ตนเอง ตั้งเป้าหมายไว้ และสิ่งสำคัญคือจงมีความสุขในทุกๆวันสู้ๆนะคะ
การบ้านชิ้นสุดท้ายของครูนะคะ คือขอให้ทุกคนมีรอยยิ้มในทุกๆวันค่ะ
ส่วนของครูนะคะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยวางใจในการใช้ชีวิตไร้อุปสรรคทุกการเดินทางค่ะ สู้ๆ
ขอให้เรียนจบมหาลัยหรือจะไปศึกษาต่อที่อื่น ขอให้ตั้งใจเรียน เรียนให้จบ เป็นเด็กดีของพ่อแม่และคุณครูค่ะ
การบ้านชิ้นสุดท้ายของครูเฟิร์นไม่มีกำหนดส่ง ไม่มีถูก ไม่มีผิด ขอแค่กล้าคิด กล้าทำใช้ใจนำแล้วลุยมันให้เต็มที่ สู้ๆนะ
ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขในชีวิตทำสิ่งไหนก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกเรื่อง จากครูปอนพี่ปอนของทุกคนค่ะ บ๊ายบาย
จงสำเร็จ การเรียนที่มุ่งหวังไว้ ก็ขอให้เจริญก้าวหน้า โตขึ้นก็ขอให้เป็นเจ้าคนนายคนนะคะ
ก็ขอให้มี ความสุข ให้เฮงๆรวยๆ
ผู้ใหญ่ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนที่จบการศึกษา ถ้าคิดถึงก็กลับมาหากันมั่ง
ก็ขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จ ว่างๆก็แวะมาหาป้าแว่น มากินข้าวได้นะคะ
ป้าออนก็ขอให้ทุกคนที่จบม.6 ปีนี้ขอให้โชคดี ไปอยู่ที่ดีๆทำงานดีๆทุกคนนะคะ คิดถึงก็กลับมาหาร้านป้าออนนะคะ